อ่าเดี๋ยวเราไปติดตามที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปดูการจัดตั้งวิทยาลัยพลังงานไฟฟ้าสมัยใหม่ครับ กลุ่มมิตรผลร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมชั้นสูงขอนแก่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคไฟฟ้ากวางซี และภาคเอกชนลงนามจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคด้านพลังงานไฟฟ้าสมัยใหม่ และศูนย์เทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตรที่จังหวัดขอนแก่น ที่ห้องประชุมไร่ฟ้าวิทยาลัยเทคนิค วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมชั้นสูงขอนแก่น ได้มีพิธีลงนามจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคด้านพลังงานไฟฟ้าสมัยใหม่ มีนายอานัทยศปัญญา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มโรงงาน กลุ่มมิตรผลนะครับ พร้อมด้วยนายนักรบจันสุกรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมชั้นสูงขอนแก่น และผู้แทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคไฟฟ้ากวางซีร่วมลงนาม เพื่อพัฒนาหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส และหลักสูตรระยะสั้นเฉพาะทางด้านพลังงานไฟฟ้า พร้อมเสริมทักษะและประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งในประเทศไทยและจีน ซึ่งประเทศจีนเองเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมรับรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมพลังงานสีเขียว ซึ่งจะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาธุรกิจใหม่ และดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในอนาคต ตามนโยบายของรัฐบาลจีน ซึ่งเป้าหมายอีกอันนึงก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับ และความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศต่างๆ ตลอดแนวแนวเส้นทางสายไหมหรือว่าซิลค์โรดครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการลงนามความร่วมมือจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตร ตามมาตรฐานของ New Holland และ เค เอส ไอ เอช เพื่อเป็นหลักเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานนะคะ จัดอบรมหลักสูตรระยะสั้นในการพัฒนากำลังคน เพื่อรองรับการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรสมัยใหม่ อีกทั้งนะคะยังได้มอบรถตัดอ้อยจำนวนหนึ่งคัน เพื่อใช้ในการเรียนการสอนของวิทยาลัย และฝึกปฏิบัติงานจริงในพิธีบันทึกความร่วมมือทั้งสองฉบับ ในครั้งนี้นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือครั้งสำคัญของการพัฒนาอาชีวศึกษาไทย ที่เกิดจากการบูรณาการองค์ความรู้ ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของหน่วยงานด้านการศึกษาชั้นนำจากจีน และภาคเอกชนชั้นนำระดับโลก ที่มีเป้าหมายในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อพัฒนานักศึกษารุ่นใหม่ ให้มีทักษะความรู้ความสามารถที่ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการในภาคเกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ค่ะ